สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันต่อจะ random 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 คือการสุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์อ่านพลังงานความรักของคุณตรงก็ไปต่อในคลิป แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงเลยสวนทางเลย คุณก็ไป move ไปดูคลิปอื่นของทางช่องโอเคไหมอ่ะเรามาในคอนเทนต์ที่ว่า random ในคอนเทนต์ที่ว่าคำว่าห่างกันสักพัก เนี่ยเป็นการบอกเลิกของเขาใช่ไหม หรือว่าเขาแค่ต้องการห่างเพื่อปรับความรู้สึก ห่างเพื่อจะได้ไม่ทะเลาะ ห่างเพื่อไปจัดการเรื่องราวของเขาที่เป็นปมเป็นปัญหา เขาต้องการห่างในความหมายของเขาเนี่ยเขาอยากเลิกกับเราหรือเปล่าวะหรือเขาต้องการขอเวลานั้นจริงๆ โอเคไหม มาเรามาดูกันถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนนะจ๊ะ สามดาบ ว้าว สามดาบ ความรักมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษา ความแตกต่าง ระยะทาง ความแตกต่างระหว่างความคิด ความแตกต่างระหว่าง ฐานะ ความแตกต่างระหว่างทาง ศึกการเดี๋ยวนะ10 ดาบ โอเค แป๊บนึงขอดูอีกสักนั่นหนึ่ง อ่ะโอเค โอเค โอเค ความรักของคุณจากอาจารย์เห็นสามดาบเป็นพลังงานหลักเลยสามดาบคือเจ็บ เจ็บในหัวใจ มันเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ หรือรักนี้มันมีบุคคลที่สามเข้ามาขวางกั้นระหว่างเรา เราจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี หรือเป็นในเรื่องของระยะทางค่ะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีการโต้เถียง มีความคิดที่ไม่ตรงกันสวนทางกันตลอดเวลา เขามั่นใจในความคิดของเขาที่ว่าเขาคิดถูกต้อง คุณมั่นใจในความคิดของตัวเองว่าคุณคิดถูกต้อง หรือ The Lover คุณเลือกเขาไม่ได้ เขาเลือกคุณไม่ได้ ในความสัมพันธ์นี้มันนิ่งเฉย มีความรู้สึกถึงการแข่งขัน การแข่งขัน การเอาชนะช่วงชิง ชิงไหวชิงพริบซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ที่อาจารย์เห็นเนี่ย มันเป็น third ไหม มันเป็นในเรื่องของ ความต่างระหว่างสถานะความคิด ทางไกล ภาษาศาสนาวัฒนธรรมหรือเปล่า ความสัมพันธ์มันเบรกกันแล้ว มันพักกันแล้ว มันเคยมองถึงความสัมพันธ์ที่เราจะรักกันแบบยืดยาวนะ แต่ตอนนี้ความรักยืดยาวนั้น มันไม่ได้เป็นผล มีใครคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเหนื่อย เจ็บทุกข์ผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่คุณสองคนเคยอาจจะคุยกันในเรื่องของการ plan ชีวิตร่วมกัน อนาคตร่วมกัน เคยฝันหวานร่วมกัน เคยใช้เวลาดีๆร่วมกัน แต่มันได้พังทลายไปเพราะใครบางคนดึงคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมาก และพอมันเหนื่อยมันเจ็บมันทุกข์มันเครียดบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะจ๊ะ อารมณ์ของความรู้สึกที่เคยวาดกันไว้เคยคุยกันถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัว หรือการอยู่ร่วมกันไป มันได้พังทลายไปแล้วหรือยัง มันยังไม่ถึงกับจบสิ้น ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งช่วยประคับประคองค่ะ แต่มันมีปัญหาของความรักที่มีคนเข้ามาในนี้มากกว่า คือบางทีอ่ะจุดอิ่มตัวในความสัมพันธ์อ่ะทุกคนมี ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามบางคนในเจอในความสัมพันธ์ที่แบบ มันเจอจุดอิ่มตัวของกันและกัน จุดอิ่มตัวคืออะไร คือความเบื่อหน่าย คือความที่เรารักกันมาเนิ่นนานเกินไป เรารู้ในหัวใจกันมากกันเกินไป เรารู้สึกถึง ความรู้สึกของจุดอิ่มตัวเนี่ย มันเหมือนไม่มี passion อีกแล้วอะ ไม่มี passion อีกแล้วอะหมด passion หมดความต้องการ หมดความปรารถนา บางทีนะ ความรักเนี่ยทำให้รู้ว่าจุดอิ่มตัวน่ากลัวกว่ามือที่สามอีก จุดอิ่มตัวคือเรารำคาญซึ่งกันและกัน เราไม่ได้มองความสัมพันธ์ที่เป็นความรัก เราไม่ได้มองคนที่เราเคยรักน่าเอ็นดูน่ารักอีกแล้วอ่ะ มันคือจุดอิ่มตัว หมด passion อะไรที่เขาเคยทำจากที่เราคิดว่าทำดี แต่กลายเป็นมองแล้วแบบ มันไม่ดีในสายตาเราไปแล้วมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวก็ได้ เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เริ่มจะไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นก็เป็นไปได้ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้เหมือนแบบเหมือนคุณสองคนน่ะ มันเคยมีความสุขร่วมกัน เคยวางแผนร่วมกันไว้อะ แต่ตอนนี้มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ ที่ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคน ที่มันเข้ากันไม่ได้อีกแล้ว ที่มันถึงเวลาต้องห่างกันสักพักหนึ่งจริงๆแหละหนึ่งมันเป็นห่างกัน มันเป็นห่างกันเพื่ออะไร เพื่อคิดทบทวน เพื่อปรับตัว เพื่อปรับตัวต่างคนมาต่างมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อน เพื่อทบทวนตัวเอง เพื่อต่างคนต่างทบทวนตัวเอง และกลับมา คุยกันใหม่ กลับมาใช้เหตุและผลมากกว่าใช้อารมณ์ กลับมาใช้เหตุและผลมากกว่า ความต้องการเป็นหลักอะไรประมาณนี้ หรือบางคนนะเป็นคนชอบ control อะจุกจิกจู้จี้อะสั่งนู่นสั่งการสั่งไม่ได้หมายความว่าต้องออกคำสั่งออกมา แต่เขาจะทำ เขาจะพูดหวานล้อมก็ได้ หรือบางคนก็สั่งมาเป็นคำพูด บางคนก็พูดหวานล้อม ให้เราได้คล้อยตามในความคิดของเขา ให้เราไป ให้เราดำเนินชีวิตไปแบบที่เขาต้องการ อันนั้นคือการ control ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนเบื่อเบื่ออยู่ตรงนี้ค่ะ แต่มันยังมีความรู้สึกถึงความอะไรอาวรณ์ เสียดายเวลา เสียดายที่เราสร้างกันมา เสียดายความผูกพัน อารมณ์นี้ คนอยู่ในสถานการณ์อาจจะเป็นเรื่องของรักแท้แพ้ใกล้ชิด รักแท้แพ้ระยะทาง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ หรืออาจจะมาจากการหึงหวงมากเกินไป ถูกอีกฝ่าย control มากจนเกินไปจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัด จนไม่อยากอยู่ตรงนี้ แต่ความรักนั้นมันยังคงมีความผูกพันกันนั่นแหละ โอเคไหม คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นกรกฎThe Lover ราศีมีน กันย์ เมษ นั่นแหละ ประมาณนี้ โอเคไหมอ่ะ อาจารย์ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ อาจารย์เปิดคอร์สสอนโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะการอ่านไพ่โหราศาสตร์แบบตะวันตก อ่านไพ่ยิปซีในวันที่ 27 สิงหานี้สำรองที่นั่งอยู่ใต้คลิป ถ้าใครอยากเรียนกับอาจารย์ อาจารย์เปิดไม่บ่อยนะคะ นานๆ นานๆจะเปิดสักที ถ้าใครอยากเป็นลูกศิษย์ชอบอ่านไพ่แนวเนื้อหาแบบนี้ ก็ลองสมัครมากันได้ รับแค่ 10 คนจำนวนจำกัดเท่านั้น แล้วก็มีแต่มีระบบการเรียนแบบซูมด้วย ถ้าใครที่มาไม่ได้ก็มีเรียนแบบซูมด้วยนะคะ เรียนทีหลังจะเรียนไปพร้อมๆกับวันที่อาจารย์ถ่ายทอดสดไปเลย หรือว่าคุณจะเอาไปเรียนทีหลังก็ได้ในระบบซูมนะจ๊ะ ถ้าสนใจแอดไลน์มาคุยนะ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อกันที่ห่างกันสักพัก ความหมายของการห่างกันสักพักของเขาค่ะ เขาห่างเพื่อไปปรับตัว ปรับจูนตัวเองแล้วกลับมาคุยกันใหม่ หรือว่าเขาห่างเพราะว่าเขามีคนอื่น หรือว่าเขาห่างเพราะเขาต้องการเลิก หรือว่าเขาห่างเพราะว่าเขาจะไปทำธุระก่อน อย่างเช่นตอนนี้เขาไม่อยากคิดถึงเรื่องความรัก เขาอยากจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ย ความหมายคำว่าห่างของเขาเนี่ยเป็นการบอกเลิก หรือห่างเพราะอะไร อ่ะ มาดูกันสิ ความหมายของคำว่าห่างกันสักพัก มันใช่คำบอกเลิกไหม Four of Wands ว้าว Four of Wands เหรอ มันคือการบอกเลิกไหมเหรอ มันคือการบอกเลิกไหมเหรอ มันก็มีประเด็นของการบอกเลิกไหมจริงๆก็ไม่ได้อยากจะบอกเลิกหรอกแต่ว่า ตอนนี้บางคนนะเขาอาจจะเงินทองไม่พร้อมฐานะไม่พร้อม ก็อาจจะอยากไปสร้างฐานะการงานการเงินให้มันมั่นคงขึ้นมาก่อนก็ได้หรือเขาอยากจะไปทุ่มกับการงานการเงินเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อหาเงินมาแต่งงานก็ได้ นะ มองถึงการบอกเลิกไหมเหรอ มันก็ไม่ได้มองถึงการบอกเลิกขนาดนั้น เพียงแต่ว่า ความรักที่มันมีปัญหามันสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจแล้วมันไม่มีสติปัญญาที่จะไปทำอย่างอื่น มันไม่ใช่การบอกเลิกหรอกเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม ต้องการไหม หรือในบางคนน่ะ นะเขาอาจจะมีฐานะที่ไม่เท่าเทียมคุณเขาอาจจะอยากที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินมาไอ้นี่ ถามว่าเป็น เขาต้องการคุณไหมใช่เขายังต้องการคุณค่ะเขายังรักคุณด้วยเขายังรักคุณด้วยเขายังต้องการคุณด้วยคุณคือ The Empress คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะ The Empress คือสุดยอดแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้เหมือนเขาเหนื่อย เหมือนเขาเหนื่อย เหมือนเขาอยากพักก่อนถ้ามันมีอะไรที่จุกจิกไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมีอะไรที่มันไม่ดีต่อกันแบบอยากพักก่อนนะ อยากพักเพื่อคิดไตร่ตรองทบทวนจริงๆด้วยแล้วค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ ในความรู้สึกของเขาเขายังไม่ถึงกับบอกเลิกไปเลยหรอกไม่ใช่ตัดสัมพันธ์ไปเลยหรอก แล้วคุณสองคนจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคะ ห่างกันไปแล้วกลับมาการกลับมานั้นจะเป็นยังไง การกลับมานั้นจะเป็นยังไง พอกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วมันจะเหมือนเดิมได้ไหม ถ้าคุยกันในบริบทของถ้าคุณสองคนได้คุยกันได้กลับมาและพูดคุยกันในบริบทของสิ่งที่สองคนต้องการค่ะ คุณต้องการอะไรเขาต้องการอะไรคุณน้อยใจเรื่องอะไรคุณคิดมากเรื่องอะไร ถ้าคุณได้เคลียร์ปัญหาต่างๆที่เป็นประเด็นของปัญหาหลักที่คุณทะเลาะกันอะไรที่คุณทะเลาะกันประเด็นไหนที่คุณมีปัญหาถ้าคุณสามารถเคลียร์ประเด็นนั้นๆออกมาได้เพราะบางคนก็เกิดความน้อยใจน้อยอกน้อยใจโดยที่ไม่พูดออกมานั่นแหละ ประเด็นแบบเนี้ยถ้าคุณได้เคลียร์กันโดยการเคลียร์กันโดยไม่กักอ่ะเคลียร์กันโดยที่ไม่ เราบอกความรู้สึกที่แท้จริงบอกความต้องการที่แท้จริงแล้วนั่งแบบว่าใช้สติในการคุยกันอ่ะ The Sun ความสุขนี้ความรักนี้มีโอกาสกลับคืนมาอีกครั้งเป็นรักที่ดีได้ด้วยมันอยู่ที่คุณสองคนแล้วว่าคุณสองคนจะต่างคนต่างคิดและเอาชนะคะคานในเหตุผลของตัวเองหรือเปล่าถ้าคุณสองคนยังเอาชนะฉันไม่ได้ผิดเธอนั่นแหละผิดฉันไม่ได้ผิดเธอนั่นแหละผิดถ้าคุณเคลียร์กับคนรักเธอผิดฉันถูกรับรองว่าสถานการณ์นี้มีแต่แยกย้ายแตกแยกแต่ถ้าคุณพูดว่าเอาอย่างนี้ ที่ผ่านมา เราไม่ต้องมองถึงคนแพ้ คนชนะ ไม่ต้องมองถึงคนผิดคนถูก แต่ต่อไปนี้เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขทั้งคู่เลยนะ ทั้งคู่ช่วยกันประคับประคองความรักความสัมพันธ์นั้น ความสัมพันธ์ของคุณ มีโอกาสกลับมารักกันดังเดิม ขอให้ยอมซึ่งกันและกันบ้าง อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคไหม นี่แหละ คือสถานการณ์ของคุณ รักกันก็ต้องยอมบ้าง อย่าใช้อารมณ์ ถ้าหาคนถูกผิดรับรองไม่มีจบ แล้วก็เธอผิดเธอผิด ไม่มีใครยอมผิดแล้วค่ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ